ชีวิตดีดีเมื่อมีสหกรณ์ค่ะ ฝากเงินกับสหกรณ์ออมทรัพย์กระทรวงยุติธรรมวันนี้ ดอกเบี้ยสูงถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ยินแค่นี้น่าสนใจใช่ไหมล่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำว่ามาใช้บริการแลกเงินฝากกับสหกรณ์แล้วดียังไงค่ะ ดิฉันเลือกเป็นสมาชิกสหกรณ์เพราะได้ดอกเบี้ยสูงกว่าสถาบันการเงินอื่น และแถมได้รับยกเว้นภาษีด้วย บริการฝากเงินกับสหกรณ์ตอนนี้มีมากถึง สาม รูปแบบค่ะ มาดูกันซิว่ามีรูปแบบไหนบ้าง เริ่มต้นที่ หนึ่ง ฝากออมทรัพย์เล่มสีชมพู ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถอนสะดวกได้ตามใจ ฝากเพิ่มได้ไม่จำกัดจำนวน เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ แบบที่ สอง ฝากออมทรัพย์พิเศษเล่มสีเขียว ดอกเบี้ย สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง หนึ่งพัน บาท ถอนได้เดือนละ หนึ่ง ครั้ง แถมฝากเพิ่มแบบไม่จำกัดจำนวนอีกด้วย กรณีฝากเกินกว่า สิบ ล้านบาท ส่วนที่เกินกว่า สิบ ล้านบาทได้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และ สาม ฝากออมทรัพย์พิเศษทวีทรัพย์เล่มสีน้ำเงิน ดอกเบี้ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง หนึ่งร้อย บาท ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ถอนได้ไม่เกิน สี่ ครั้งต่อปี หากจากเงินรายได้รายเดือนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เป็นการออมประจำทุกเดือนค่ะ รูปแบบเงินฝากที่หลากหลาย เหมาะกับการออมทุกรูปแบบค่ะ ขอแอบกระซิบว่าฝากเงินกับสหกรณ์ไม่ยากเพียงแค่แอดไลน์ at C O O P M O J แค่นี้เจ้าหน้าที่สหกรณ์ก็พร้อมให้บริการการฝากเงินทุกรูปแบบค่ะ และขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ฝากเงินกับสหกรณ์ออมทรัพย์กระทรวงยุติธรรม ได้ดอกเบี้ยสูงกว่าสถาบันการเงินอื่นแน่นอน แถมยังได้รับยกเว้นภาษีอีกด้วย รออะไรล่ะ มาเป็นสมาชิกกับสหกรณ์ออมทรัพย์กระทรวงยุติธรรม เพราะชีวิตดีๆเมื่อมีสหกรณ์ค่ะ